สวัสดีค่ะ กลับมากันแล้ว กลับมาถึงกันแล้วนะคะ โอ้ย หนาว
มา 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 มา
วิ่งกันสนั่นเลยนะ วิ่งคิดถึงย่าชิ <laughs> วิ่งกันสนั่นเลย
เพิ่นดีใจ เพิ่นต้อนรับ
มันดีใจ มันดีใจ
เดี๋ยวดู ขยัน
วันนี้มันคงจะบอกว่าไปไหนเงียบจังไม่เห็นใครเลย
ยังไม่มีใครไป
ย่าละอาบน้ำอยู่บ่ย่า โอ้ย คอยซื้อ บือไว้มื้ออื่นพุ้นละ แอนก็ขี่จักรยานมาแล้ว
มาจากไหนนี่ ตามลายนี่
ฮะ
เออ ตัวตามลายนี่มาจากไหน
โอ้ กลับมาถึงบ้านแล้ว ฮะ ผู้ แล่นไปหาย่าชิผู้ โอ้ มันคิดถึง มันคิดถึงย่าชิ โอ้ มันก็เลยวิ่งตามย่าชิเลย lego พอย่าชิมา มันคิดถึงย่าชิแล้ววิ่งตามย่าชิขึ้นบนบ้านเลยเนาะ <laughs> โอ้ย มันคิดฮอดย่าชิ lego นะคะ rocky กับ lego ย่าชิกลับไปบ้าน ตั้งแต่งานยายอุ่นเนาะ เพิ่งกลับมาวันนี้ โอ้ย มันก็เลยวิ่งตามย่าชิขึ้นมาบนบ้านเลยนะ มันคิดถึงย่าชินะ มันจำกลิ่นได้ พอเห็นย่าชิมาก็ โอ้โห ดีใจวิ่งใหญ่เลย วิ่งหาย่าชิ อุ้มแพ้บ่ล่ะ โอ้ lego เอ้ย ค่อยก็ยังหาแมวค่อยไม่เจออยู่ บ่ บ่าวมืดอุ้มนะคะ เมียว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  กลับมาไม่เจอแมวสักตัว
ค่ะ สิงคนเรา
ใครจะแบกอ่ะ ครับผม
พี่คะเก็บตังค์ในนี้ค่ะ
ผมสาวว่าไม่เอา
โอ้ตาว่าบ่เอาย้อนว่าอยากแบก
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ เสียงไม่ดังเราไม่กลับมาเลย
ลุกยังเหลือผู้ชายยังไม่ได้ถือ
โอ้ย
ไหนสองคนเอา
เอาไว้ เอา ให้ผมอีกนะครับถือได้อีกนะ
รถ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 
เดี๋ยวซื้อหมอนมาให้แบก ผมเอาลูกนิมิตได้ไหม
ซื้อแบบนี้เลยอะได้กินครบทุกคน
แต่แบกหนัก
rockyหายไปไหนเนี่ยไม่ถือไม่ถือเลยเนี่ย
พี่อิสระ ได้บุญหนักเนาะ ได้บุญหนักเลย น่ะ
แวะทุกร้านจริงๆมาไม่เตรียม ครับโอ้ยคนหมดเลยครับ
เอาทุเรียนด้วยหนึ่ง
อ้าวล่วงแล้วพะไง ล่วงแล้วลูกหนึ่ง 20แล้วนะลูกหนึ่ง
ครับผมครับผม
เอา โอ้ยเนาะน่าสงสารลุงพันธุ์เว้ย
โอ้โห เนาะ
สงสารลุงพันธุ์เว้ย
แบกบุญกลับบ้านเลยเนาะ
แต่ไหลเสียนะ
ดูนะ ลุงพันธุ์แบกบุญกลับบ้าน
ไว้นี่แหละหางานให้เรา
แต่ละคนมือไม่ว่างเลย
แกไม่พูดอ่ะแก ครับ เอาใครเอา
ทุเรียนแก้วหนึ่ง
อะไรผมสั่งให้ไม่เป็นไร
แล้วใครจ่าย
แต่ไม่รู้ใครจ่ายแต่ผมสั่งให้ จ่ายสมอนจ่าย
ยายอ๋อสมอนยายสมอนล้วงกระเป๋าแล้วยายสมอนล้วงกระเป๋าแล้ว
เสือเอาเปล่า
ไม่เอามันเย็น อยากกินไอศครีมร้อนๆยังไม่มี
เอา
เอาจะไปย่างร้านตากแดดน่ะร้อนแน่นอน
เหลือดูเขาเข้มข้นมากเลยดู เฮ้ยอร่อยนะ เหลือ อร่อยจริงๆไม่เคยกินไอติมที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
มาเดี๋ยววางให้ เขาวางแล้วเขาวางแล้ว มันหมุนได้น่ะถ้าเขาวางแล้วมันหมุนได้น่ะ
ไม่ได้พูดเล่นนะอร่อยจริงๆ ใช่ค่ะเพราะว่าบางพื้นที่เราเดินไปเขาจะเปิดเพลงเราก็เลยต้องปิดเสียงไว้ก่อน พอเลยเพลงมาปุ๊บเราก็เปิด
ซีมมันเป็นอะไร
ใครอยากกินบ้างเนี่ยเอาโคนมาโคนมาเขาบอกว่าอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ลุงพันก็แบกไปกินไปเดี๋ยวก็หมด
พี่มีถั่วไหมคะ
กว่าจะถึงรถนะคะกว่าจะถึง
เหลือแต่ถุงนะ
มันหล่นจริง
เดี๋ยวคนนิ้วอยู่
เดี๋ยวโกหกเราอีกว่ามันหล่นทิ้ง เดี๋ยวบอกว่าถุงมันขาด ที่ไหนนะที่ไหนแบบว่าที่ไหนได้แกล้งเจาะถุงให้มันนะ
กินเป็นถุงเลย ลุงกินเป็นถุงเลย
เวลาขึ้นไปห้าแบกผลไม้ป่านะ
นั่งตรงไหนก็จะเอาออกนั่งตรงไหนก็จะเอาออกหนัก
ไปถึงบ้าน
ตรงนี้เลย
ร่วงหมดแกล้งแกแกล้งแก่ถุง
บอกโอ้ยเดี๋ยวมันเผาเดี๋ยวมันเผา อยากกินแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ
แซ่บแซ่บ
กินให้หมดแล้วน่ะ ถุงนั้น
ลุงพันเจาะถุงก็ได้แบกไปมันก็หล่นไปด้วย
ลุงพันธุ์แจกน้ำช้างก็ได้ ลุงพันธุ์แจกคนละกำนะตามทางก็ได้มันก็เบาแล้วครับถุง
มากระทันเด้อลุงทันมากระทัน ลุงทันพุทราเด้อมาเอาตรงนี้
แจกไปเหมือนว่าบ้านหวดรถเบาก็ดี
เหลือถุง
เหลือแต่ถุงใส่ขยะ
เหลือเอาโคนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเขาให้มาแล้ว
เอาเหรอ
ขอโคนนะครับ
กินเยอะๆนะลุงพันธุ์จะได้ไม่ต้องหนัก
สั่งโคนนะ
ก็บอกให้แจกไงแจก
ไม่กินไอติมครับไม่สบายใจเลย
เดี๋ยวไปเตรียม
สวัสดีนะคะ FC มาเด้อมาเด้อมากินเด้อ มาเด้อมากินไอติมเด้อ
พี่วัดดีอย่างนี้แหละ
ไปต่อนะคะ
มาแล้วมาแล้วนะคะ
อ๋อ ไป
ลุงพันธุ์ไป